ủa này tá con này, bắt đầu bắt đầu, này tá con, con ba, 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 ไม่เห็นจอธาราเนาะยิอยิ้มยิ้มพรอมไหมพ้อมไหมยิ้มยิ้ยิ้มยิมยิ้มยอิ้มนหล้อเลยอ่ะยิ้มนหมล้เ้ยตอไม่้องาไม่ต้องปิดปากโอน่ตอง้ากสถรานพี่ท่อกพี่จอายาสิทยิ้ายดีสิิ่าจ้ี้ยกนิ้วโป้นะแม่มาบีบแม่บ เป็นจากกล้องบ้างเหรอครับ่ปี